หก อันดับ ผู้ตัดสินฟุตบอลที่ดีที่สุด ที่มาของกรรมการตัดสินฟุตบอลเริ่มต้นจากริชาร์ด มันคาสเตอร์ที่กล่าวถึงแนวคิด ผู้ตัดสินเหนือคู่กรณี ในปีคศหนึ่งห้าแปดหนึ่ง และถูกนำมาใช้ครั้งแรกในโรงเรียนรัฐบาลที่อังกฤษในช่วงแรกมีผู้ตัดสินสองคนจากแต่ละทีม แต่เมื่อการแข่งขันเข้มข้นขึ้นจะมีการพัฒนาเป็นระบบกรรมการเดี่ยว และในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ได้มีการปฏิรูปครั้งใหญ่ ซึ่งนำไปสู่การมีผู้ช่วยผู้ตัดสินที่เราคุ้นเคยในปัจจุบัน ซึ่งในการแข่งขันฟุตบอลมาตรฐานจะมีผู้ตัดสินหลักหนึ่งคนร่วมกับผู้ช่วยผู้ตัดสินสองคนที่ประจำอยู่นอกเส้นข้างสนามนอกจากนี้อาจมีผู้ตัดสินที่สี่หนึ่งคนและผู้ช่วยผู้ตัดสินเพิ่มเติมอีกสองคนที่ทำหน้าที่ดูแลการเปลี่ยนตัว การจับเวลา หรือการประเมินผู้เล่นบาดเจ็บ ซึ่งอาจจะมีอีกหนึ่งคนที่ทำหน้าที่ในห้อง วี เอ อาร์ เพื่อช่วยเหลือผู้ตัดสินในสนามในจังหวะที่สำคัญรวมแล้วจะมีเจ้าหน้าที่หลายคนอยู่บนสนามและโดยรอบ กติกาการตัดสินฟุตบอลประกอบด้วยการตัดสินการฟาวล์ การล้ำหน้า การเตะลูกโทษ การเตะมุมและการกำหนดผลการแข่งขัน โดยมีผู้ตัดสินทำหน้าที่หลักและผู้ช่วยผู้ตัดสินดูแลการแข่งขันให้เป็นไปตามกฎรวมถึงการให้ใบเหลืองหรือใบแดงเมื่อผู้เล่นกระทำผิดกติกาเช่นการเล่นรุนแรง การจัดอันดับผู้ตัดสินฟุตบอลที่ดีที่สุด อันดับที่ หก ไมเคิล โอลิเวอร์ เป็นผู้ตัดสินระดับโลกที่ได้รับการยกย่องในด้านทักษะและประสบการณ์โดยเฉพาะในเกมสำคัญเช่นการตัดสินในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายปี สองพันยี่สิบสอง และนัดชิงชนะเลิศ ยูเอฟ่าซุปเปอร์คัพปี สองพันยี่สิบสอง และเขาได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้ตัดสินระดับแนวหน้าของอังกฤษ อันดับที่ ห้า ซีมอน มาซิเนีย เป็นผู้ตัดสินชาวโปแลนด์ที่ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของการตัดสินฟุตบอลโลกในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยการทำหน้าที่ตัดสินนัดชิงชนะเลิศระหว่างอาร์เจนตินาและฝรั่งเศส โดยเขาได้เริ่มอาชีพการตัดสินในลีกสูงสุดของโปแลนด์ตั้งแต่ปี สองพันเก้า และได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ตัดสินระดับนานาชาติของฟีฟ่าในปี สองพันสิบเอ็ด ตลอดอาชีพของเขามาซิเนียกได้ทำหน้าที่ในรายการสำคัญมากมายเช่นรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป สองพันสิบหก ยูโร สองพันสิบหก และรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสาม อันดับที่ สี่ คิมิลตัน นีลเซน เป็นผู้ตัดสินฟุตบอลชาวเดนมาร์กที่มีชื่อเสียงเขาเป็นที่รู้จักจากการตัดสินในระดับนานาชาติมาอย่างยาวนานโดยเริ่มอาชีพผู้เล่นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ถึง สองพันห้า และได้ตัดสินในรายการสำคัญหลายครั้งรวมถึงนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสี่ และการแข่งขันฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และ สองพันสอง อันดับที่ สาม วิกเตอร์ คัสไซ เป็นผู้ตัดสินฟุตบอลชาวฮังการีที่เริ่มอาชีพในระดับนานาชาติปี สองพันสาม และแขวนนวมในปี สองพันสิบเก้า เขามีชื่อเสียงจากการตัดสินในนัดสำคัญมากมายเช่นนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันสิบเอ็ด และการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบ เขาเป็นผู้ตัดสินคนแรกที่เป่าจุดโทษจากวิดีโอรีเพลย์ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกปี สองพันสิบหก อันดับที่ สอง ฮาวเวิร์ด เว็บ เป็นอดีตผู้ตัดสินฟุตบอลชาวอังกฤษผู้มีประวัติอันโดดเด่นเริ่มต้นอาชีพผู้ตัดสินตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ในลีกท้องถิ่นก่อนจะก้าวขึ้นมาตัดสินในฟุตบอลลีก พรีเมียร์ลีกและระดับนานาชาติ นอกจากนี้ยังได้ทำหน้าที่ผู้ตัดสินในเกมนัดสำคัญมากมายรวมถึงนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและฟุตบอลโลกในปีเดียวกันปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่ตัดสินของ Professional Game Match Official Limited อันดับที่หนึ่ง ปีแอลุยจี คอลลิน่า เป็นอดีตผู้ตัดสินฟุตบอลชาวอิตาลีที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้ตัดสินที่ดีที่สุดตลอดกาลโดยเขาได้รับการโหวตให้เป็นผู้ตัดสินที่ดีที่สุดในโลกจากสหพันธ์ประวัติศาสตร์และสถิติฟุตบอลนานาชาติ หกสมัยติดต่อกันตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองพันสาม เขาเป็นที่รู้จักจากรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและบุคลิกที่น่าเกรงขามในสนามและมีบทบาทในนัดสำคัญเช่นนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลก สองพันสอง นัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าคัพ สองพันสี่ หลังจากเกษียณในปี สองพันห้า เขาได้ดำรงตำแหน่งสำคัญในวงการฟุตบอลเช่นหัวหน้าผู้ตัดสินของยูฟ่าและเป็นหัวหน้าผู้ตัดสินของสมาคมฟุตบอลยูเครน และทั้งหมดนี้คือผู้ตัดสินฟุตบอลที่ดีที่สุดตลอดกาล